สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ไฟเนาะ พี่ไฟมาแล้ว วันนี้ก็เมื่อวันนี้อาจจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรเอียกอักสักหน่อยเนาะ เอาพอเบาๆก่อน <laughs> พอเบาๆก็พอวันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เนาะเมื่อวานเนี้ยใช่ไหมที่บอกว่าเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ก็เปลี่ยนเบาะมานะผมเปลี่ยนเบาะทรงมันสวยเนาะ อันเดิมมันขาดไหมมันไม่ได้ขาดนะ แค่มันไม่สวยเนาะ ไม่สวยก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้นะครับผมนะนี่ล็อกอะไรได้ปกตินะครับผมนะนี่คันนี้ก็
ใช่ค่ะ
น้องเขาบอกว่าพี่ใส่ตะกร้าแล้วมันดูไม่จ้าบเหรอ มันดูไม่เท่ มันไม่เหมือนรถแต่งเลย เราก็เลยถอดจัดทรงให้ใหม่นะ แต่ว่าถ้าอยากได้บอกนะ เรามีของเดิมให้นะคันนี้เนาะสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปอยากได้บอกเรานะ
ใช่
เดี๋ยวเราเอาใส่ไปให้ อันนี้ก็แบบข้อคันนี้เบิกใหม่ให้ด้วยเนาะ คันนี้เบิกใหม่
ใช่ค่ะ
เบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่ แต่ว่าราคาไม่เปลี่ยน
เบาะก็เบิกใหม่ท่อก็เบิกใหม่ใช่
ไม่เปลี่ยนให้ คันนี้บอกเลยว่าไม่เปลี่ยน ขายเท่าไหร่นะ หนึ่ง
หมื่นสามห้าร้อยราคาเดิมใช่
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนะคันนี้นะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยขายราคาเดิมนะ ที่เปลี่ยนให้ใหม่ก็คืออันก่อนไม่สวยนะคือเก็บงานแล้วแต่มันไม่สวยก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่นะ อันนี้ท่อเบิกใหม่เลย เบิกใหม่ของใหม่ของใหม่ให้นะ เหลือแค่ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอาคันนี้ขับขี่ได้ปกติเนาะ มีคลิปรีวิวขับไม่ดูอยู่คันนี้เนาะ คันนี้ขับได้ใช้งานได้นะพี่ไฟลองขับดูแล้วเนี่ยขับได้นะเนี่ยนะคันนี้ขับได้ก็
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากๆเพราะว่าคันนี้เรารีวิวไปแล้วขับให้ดูไปแล้วเนาะ มีคลิปหนึ่งเนาะ ถ้ายังไม่ดูไปตัวไอด้านบนได้นะ มีคลิปรีวิวมีให้แล้วตอนนั้นก็ใส่ตะกร้าใส่เบาะเดิมเนาะ แต่นี่เราเราเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่เก็บงานแต่ว่าขายราคาเดิม
ใช่
ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะพอดีวันนี้ก็ จะออกไปข้างนอกเนาะ ก็เลยในในได้เปลี่ยนก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะผมแล้วก็เปลี่ยนคันนี้ขับขี่ได้ปกตินะเพราะไฟก็ในคลิปก็ขับให้ดูอยู่มันขับได้นะนี่แค่ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอานะไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะผมนะนะสวยนะใครได้ไปถือว่าคุ้มเนาะสวยเนาะแต่ถ้าคันนี้ถ้าถามว่าเอาไปในสวยไหมแต่ว่า
ใช่
เปลี่ยน arm เป็นเชงเลยสวยเลย
เบาะ ซื้อใหม่
บอกก็ใหม่นะแล้วแต่คนชอบแต่เจ้าของเดิมเขาแบบเขาเขาเบื่อเชงแล้วเขาเลยเปลี่ยน arm ยืดเนาะ
ใช
นี่เห็นไหมแต่ทรงนี้ก็สวยแต่ถ้าไม่สวยก็ไปเปลี่ยน
่
arm ก็แค่นั้นถ้าถามว่าสวยไหมสวยคันนี้สวยเนาะตัวจริงยิ่งสวยนะอันนี้บอกเลยนะนี่ขายแค่
หมื่นสามห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคันนี้นะผมเลยนะใครเห็นนะอย่าช้ารีรอนะช้านี่แพ้คนแซงทางโค้งนะครับผมนะวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะคลิปหน้าจะพาไปดูรุ่นอะไรลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ไม่ใช่นะสวัสดีครับบ๊ายบาย